แดงเดือดที่จะจัดขึ้นที่ไทยจะสนุกไหมกับสถานการณ์โควิดอย่างนี้ก็นั่นน่ะสิครับมันจะจัดได้เหรอผมนี่คิดอย่างนี้แหละ
เอาจริงมันก็ยังเหลืออีก4
โอ้
เดือนไหม
ประมาณ 4-5 เดือนแล้วคุณอย่าลืมนะว่าในประเทศเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีคนที่ดูฟุตบอลอย่างเดียว บางคนก็ไม่ได้สนใจนะลิเวอร์พูลแมนยูเขาสนใจวันนี้เขาขายของได้เท่าไหร่ เขาดูว่าเฮ้ยวันนี้เขา ทำยอดได้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะซึ่งผมมองว่ามันไม่น่าเอามาเลยในความคิดผมเพราะว่า คุณจะไปมองได้ยังไงว่าถึงตอนนั้นแล้วมันจะดีขึ้น สายพันธุ์ใหม่มันอาจจะมาก็ได้ ผมมองว่ามัน เผลอๆไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำว่ะ
ก็โควิด-19 นะ จนตอนนี้โควิด
22 แล้ว
โอ้ เท่าไหร่นะ3 ปี ก็เทียบ iPhone ก็14 รุ่น ตอนนี้โควิดก็ 6-7 รุ่นไปแล้ว3 ปี 6-7 รุ่นไปแล้ว ก็ยัง ไม่นี่เลย จะทัน iPhone อยู่แล้ว ยังไม่หายไปไหนเลย
ไม่ได้ม
ระบาดมาก็เปลี่ยนสายพันธุ์ไปเรื่อย
ี ใช่ครับก็
ถ้าไปนั่งดูแบบโซเชียลคุณ social distance อ่ะคุณว่ามันอารมณ์จะเป็นยังไง
อย่าไปจัดเลยอย่างนั้นนะ ผมก็งงว่าทำไม
แต่ถ้าเปิดแล้วมันต้องยังนั่งห่าง1เว้น1ผมว่าก็เห็นด้วยคุณนะผมว่าไม่ต้องจัดดีกว่า
ถึง ไม่ต้องจัดหรอกถ้ายิ่งเป็นอย่างที่คุณบอกนะว่าเฮ้ยมี social distancing มีอะไรอย่างนี้มีอะไรเงี้ยผมมองว่า เห็นด้วยแหละว่าอย่าจัดเลย เหมือนคุณ
แต่ก็ยังมีคนที่
ออกทรงง้อๆไงไม่รู้อ่ะ
ยังอยากไปเห็นนักบอลนะ
ผมเข้าใจในมุมมองของคนที่เขาอยากให้มา
คนที่อยากไปถ่ายรูป
ใช่
อยากไปขอลายเซ็นอะไรเงี้ย คือผมว่าจริงๆถ้าเปิดบัตร ทั้งหมดเลยในราชมังก็จะรับได้ประมาณ 60,000 กว่าคน แล้วถ้าเปิดเสริมที่บอกอีกก็จะเกือบ 70,000 นะ ผมว่าถ้าบัตรหมดจริงๆอ่ะแล้วให้ social distance อะไรอ่ะบัตรก็จะหายไปครึ่งก็จะเหลือ 35,000 ประมาณนี้ ผมว่าถ้า 35,000 คน ไปนั่ง social distance ผมว่ามันก็ยัง ไม่ make sense นะกับการที่จะโซเชียลนะกับคน 30,000 คนที่จะไปอออยู่ตรงนั้น
ไม่แล้วไงอ่ะเว้นหนึ่งเว้นหนึ่งแล้วไงอ่ะ
เพราะว่าถ้าจะออกกฎมาแบบนั้นผมว่า คุณเปิดไปเลยดีกว่า เพราะว่าขนาด พวกคุณมานั่งกินข้าวในร้านอาหารกันอ่ะเอาจริงผมว่า ไม่รู้อ่ะผมว่ามันขัดอารมณ์อ่ะ
อ่ะคุณฟ้องผมถามคุณสั้นๆนิดนึง สมมุติคุณไปกับผมสมมุติคุณไปกับผมคุณจะไม่จับมือผมเลยเหรอถ้าคุณยิงเข้าคุณจะไม่แท็กมือผมเหรอเรานั่งห่างกันบล็อกนึงก็จริงอ่ะ
อืม
พอถึงเวลาจริงอ่ะคุณกระดึ๊บเข้ามานั่งข้างผมผมกระดึ๊บไปนั่งข้างคุณแล้ว
อืม
ไหนคนก็จะเป็นฟงเป็นแฟนอีกอ่ะ
ต้อง
โอ้ถ้าเกิดคุณจัดแล้วคุณต้องมา1เว้น1เนี่ยโอ้โหนี่ผมว่าเสียเลย
อืม
ไม่น่าเกิดขึ้นหรอก นะดูบอลจบพากันยกระดับ10ค่ะแอด
อืม
นั่นสิคะนะ
นั่นแหละคัตเตอร์ 70,000 คนนะ
นะก็ วุ่นวายกันไป
เรารอดูว่า
สำหรับ รอดู
ท่านรัฐเขาจะออกมาตรการไหนมา
สนใจลงโฆษณาติดต่อได้ที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปนี้เลยนะครับ